นี่นะคะรีวิวรถ Mitsubishi Delica ที่พวกเราเช่านะคะ มาที่ฟุกุโอกะนะทุกคน อันนี้ด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีแบบนี้นะคะ มีจอตัวนี้เราพกมาเองทุกคนเพราะติดตรงนี้มันไกลนะเลยมาติดกับหน้าจอบางทีตัวนี้มันไม่ connect กัน ก็เลยไม่ได้ใช้
มัน connect แต่ว่ามันค้าง
หน้าจออันนี้ โอเค ที่น่าจะเป็นแบบเบาะแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบเบาะผ้านะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วก็จะมี ที่ บังคับเปิดปิดประตูนะคะ ก็คือตรงนี้เลย ให้สไลด์นะคะ Start Stop Engine นะทุกคน นี่นะคะ ประตูจะเป็นแบบ automatic นะคะทุกคน มีเสียงเตือนตอนเปิดปิดเรียบร้อยนะคะ อย่างนี้นะคะ เวลาเปิดก็เปิดปิดอย่างนี้ เปิดปิดได้สองด้านนะคะ ทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นประตู auto นะคะ นี่ค่ะ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้เช่นกัน มีสัญญาณเตือนก่อนเปิดปิดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะคะ จริงๆจะนั่งได้ประมาณ 7-8 ที่นั่งเลยทุกคน แต่อันนี้ก็คือกระเป๋าเดินทางของพวกเรานะคะ จะมีไซส์แบบใส่ของได้ประมาณ 23 โลนี่ประมาณ 4 ใบนะคะ แล้วก็แตกลูกออกมาอีก 1 ใบนะคะ ก็คือมีรถเข็นอีก 1 คันนะทุกคน แล้วก็มี carry อีก 1 อันนะ
ผู้ใหญ่อะยังไว้ได้อีกอะ
เนี่ยเหลือๆเลยอะค่ะสำหรับครอบครัวใหญ่นี่คือมาได้สบายบ้านเรามากัน 4 คนผู้ใหญ่ 2 เด็ก 2 นะคะ ก็คือชิลมากทุกคนนี่ตามนี้เลย เลิศมาก คือและอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะคะ ก็คือไอตัวเบาะ เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนนะทุกคนเนี่ยอ่ะ นี่ระบบอัตโนมัติ automatic นี่ Mitsubishi Delica เราเช่าจาก HM Rent Car นะคะ ที่ชอบก็คือเบาะแถว 2 ทุกคนมันก็จะเป็นเบาะผ้าใช่ไหม แต่ว่าบางยี่ห้อบางรุ่นอ่ะ มันจะเป็นแบบเบาะแยกที่นั่งแต่อันเนี้ยมันเชื่อมต่อกันไปเลยก็คือดีมากชอบมากนะคะ แนะนำเลยทุกคน โอเค ค่าเช่าของพวกเรานะคะ อยู่ที่ประมาณ
15,000
15,000 บาทนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดเช่ากับแบรนด์อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือที่เมืองฟุกุโอกะนะจ๊ะ ไปละบาย